โอ้โหน้องวลินตอนนี้ทำอะไรคะลูก
ไม่รู้
ไม่รู้ <laughs> เนี่ยทำอะไรตอนนี้ลูกทำอะไรคะเนี่ย
ทำการบ้าน
ทำการบ้านเขียนหมายเลขอะไรคะ หมายเลขสามใช่ไหมเนี่ยนี่คือหมายเลขสามโอ้นี่คือลายมือของน้องลินเหรอเนี่ย
หมายเลขสามกับเลขสอง
โอ้เอาลองเขียนให้พ่อดูสิเขียนยากไหมหมายเลขสามเนี่ย
ฉัน
ยากไหม
ไม่ยอมเลย
ดูดิดูดิเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอึ๊บ โอ้โหสวยมากเขียนยากไหมคะลูก
ไม่ยาก
อ่าไม่ยากใช่ไหมอ่ะดูดิอีกอันนึง
คุณครูบอกไม่เห็นจะยากเลย
อึ๊บ อ๋อคุณครูบอกไม่เห็นจะยากเลยใช่ไหม
ใช่เหรอ
โอ้โหเก่งมากเลย เสร็จแล้วเสร็จแล้ว เฮ้ย
ยังไม่เสร็จ
อ๋อยังไม่เสร็จ โอเค
แต่แม่จะมารับดู
อ๋อแม่จะมารับดู ดูดิดูดิเฮ้ยอึ๊บ <coughs> อึ๊บ อึ๊บ โอ้โหสุดยอดเลยเก่งมากเลย ยิ้มดิยิ้ม <laughs> ยิ้มนี่ <laughs> ยิ้มนี่คืออะไรลูก ยิ้มนี่คืออะไร
อ้าวฟัน
อ๋ออ่ะเขียนต่อเร็วเขียนต่อ เขียนต่อเขียนต่ออีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัว
ยังเลยยังไม่หมด
ก็ไปทีละตัวไงลูกหนึ่ง อึ๊บอึ๊บ โอ้โหเก่งมากเลย
ตอนนี้หนู